BYD หยางวั่ง U9 ซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำความเร็ว แต่เกิดมาเพื่อป่วนค่ะ โอเค เรื่องความเร็วเนี่ยหายห่วง 0 ถึง 100 ใน 2.36 วินาที ดีดนิ้วปุ๊บหายวับไปเลยค่ะ มีม้าอยู่ในคอก 1,300 ตัว เรียกว่าถ้า Tesla คือจรวดทางเรียบ เจ้านี้ก็คือกระสวยอวกาศดีๆ นี่เอง แต่นั่นมันเรื่องน่าเบื่อค่ะ ความว้าวของจริงมันอยู่ที่ช่วงล่างอัจฉริยะที่ชื่อว่า DiSus X ต่างหาก เพราะมันทำให้รถคันนี้เต้นได้ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด มันโยกได้ เด้งได้ เหมือนรถโลว์ไรเดอร์ในหนังฮิปฮอปเลย ยังไม่พอ มันกระโดดได้ด้วยค่ะ กระโดดลอยสองล้อหน้าขึ้นจากพื้นเฉยเลย ลองคิดภาพตามนะคะ Tesla ของแกอาจจะแรงที่สุดในทางตรง แต่ U9 คันนี้มันวิ่งแบบเหลือ 3 ล้อโชว์ได้ มันเต้นรอตอนติดไฟแดงได้ มันกระโดดทักทายเพื่อนได้ นี่ไม่ใช่แค่รถซูเปอร์คาร์ไฟฟ้า แต่มันคือคำประกาศกร้าวส่งไปถึง Tesla ว่า ยุคของรถแรงแบบนิ่ง ๆ มันจบแล้ว ยุคต่อไปคือรถที่ต้องมีชีวิตและกวนประสาทได้แบบนี้ต่างหาก อยากได้กันแล้วสิ